ดินแดนที่ผู้คนตกอยู่ในความทรมานจากอำนาจของผู้ใช้มนต์ดำที่รับใช้กษัตริย์ของเมืองนี้ทำให้ตกอยู่ในความมืด มีเพียงแค่ท่านนักเวทที่ยืนหยัดต่อสู้เพียงลำพัง
เมืองนี้ไม่ใช่เมืองของเจ้า แต่มันเป็นเมืองของทุกคน
เจ้าน่ะแพ้แล้ว
ข้ายังไม่แพ้ ถึงข้าจะตาย แต่การตายของข้าจะทำให้ใครบางคน ลุกขึ้นมาต่อสู้กับเจ้า นี่แหละคือชัยชนะของข้า
เจ้าก็จงไปอยู่กับความมืดซะ
พวกเราจะสู้ต่อจนท่านเห็น ท่านจะไม่ตายเปล่า